สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านผมปิติศรีแสงนามนะครับแล้วก็เรามาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในประชาคมอาเซียนด้วยกันและแน่นอนเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดณเวลานี้ก็คือวันนี้เองครับสิบห้าพฤษภาคมคุณลอเรนซ์ วองนะครับผู้นำรุ่นที่สี่ของประเทศสิงคโปร์ก็จะเริ่มต้นปฏิบัติภารกิจในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศสิงคโปร์อย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่ มีการเริ่มต้นกระบวนการนะครับในการที่จะคัดเลือกคัดสรรนะครับผู้นำรุ่นที่สี่ในสิงคโปร์ต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ผู้นำในสิงคโปร์เนี่ยนะครับสิงคโปร์เพิ่งได้รับเอกราชในปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับเพราะฉะนั้นผู้นำรุ่นแรกก็แน่นอนลีกวนยูนะครับลีกวนยูถือเป็นผู้นำรุ่นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็เริ่มต้นกระบวนการ คัดสรรนะครับแล้วก็ส่งต่อไม้นะครับในการเป็นผู้นำรุ่นที่สองให้กับโกจกตงนะครับตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ประมาณสัก ยี่สิบ ปีพอดีนะครับหลังจากที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์นะครับแต่ว่ากระบวนการในการ grooming โกจกตงเนี่ยก็ใช้เวลายาวนานนะครับโดยโกจกตงเองก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับโดยแน่นอนตอนนั้นก็มีลีเซียนลุงเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับผู้นำรุ่นที่สองเองนะครับก็ขึ้นมานะครับในห้วงเวลาซึ่งสิงคโปร์ต้องเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะแวดล้อมใหม่ถูกต้องไหมครับเพราะว่าในช่วงของลีกวนยูเนี่ยสิงคโปร์เป็นช่วงเวลาที่ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นเมืองท่าสำคัญระดับโลกเป็นจุดศูนย์กลางของ การค้าพลังงานนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าสินค้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พยายามพัฒนาท่าเรือนะครับให้เชื่อมโยงการขนส่งระดับโลกและแน่นอนมันเป็นการดำเนินยุทธศาสตร์ของสิงคโปร์ในช่วงเวลาของสงครามเย็น แต่เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสงครามเย็นจบลงแล้วโลกเข้าสู่กฎระเบียบชุดใหม่นั่นก็คือโลกาภิวัตน์สิงคโปร์เองก็พัฒนาต่อเนื่องนะครับในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่โกโจตงเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรุ่นที่สองเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำมากที่สุดก็คือทำยังไงถึงจะ position ให้ สิงคโปร์กลายเป็นจุดศูนย์กลางทางการเงินนะครับซึ่งแน่นอนก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับถึงแม้ว่าในช่วงเวลาต่อมาทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองจะเผชิญกับ Asian Financial Crisis นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่สถานะความเป็นตลาดเงินตลาดทุนจุดศูนย์กลางทางการเงินนะครับที่ธุรกรรมต่างๆต้องที่จะเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยต้องเกิดขึ้นในสิงคโปร์ก็สำเร็จรุ่ร่วงนะครับกระบวนการคัดเลือกผู้นำรุ่นที่สองต่อผู้นำรุ่นที่สามเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ smooth มากๆนะครับพอถึงปี สองพันสี่ ปุ๊บเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ลงมติกันครับว่าจะมอบอำนาจนี้นะครับให้กับคุณลีเซียนลุงนะครับซึ่งก็เป็นบุตรชายของคุณ ลีกวนยูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับถึงปีปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ลีเซียนลุงเองเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่สามของประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งแน่นอนความสำเร็จอย่างยิ่งเลยของผู้นำรุ่นที่สามก็คือทำให้สิงคโปร์กลายเป็นประเทศแนวหน้านะครับในเรื่องของ Digital Technologies ในเรื่องของเทคโนโลยีไฮเทคต่างๆนะครับถึงแม้ว่าสิงคโปร์อาจจะไม่มีภาคการผลิตนะครับแต่สิงคโปร์ก็เป็นที่ตั้งของบริษัท tech ชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์บริษัทออกแบบเซมิคอนดักเตอร์นะครับบริษัทชั้นนำในเรื่องของฟินเทคนะครับบริษัทชั้นนำในเรื่องของ platform economy ต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ด้วยกันทั้งนั้นและสิงคโปร์ก็เป็นประเทศแรกๆเลยนะครับที่มีระบบ digital cloud computing ที่ทันสมัยมากที่สุดในโลก คราวนี้ก็ถึงเวลาของการเปลี่ยนผ่านสู่ผู้นำรุ่นที่สี่แล้วนะครับจริงๆเรื่องนี้มีการคิดกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับโดยในปี สองพันสิบแปด เองเนี่ย สมาชิกของพรรค พี เอ พี นะครับ People's Action Parties นะครับซึ่งก็เป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นพรรครัฐบาลของสิงคโปร์ด้วยเนี่ย สามสิบสอง สมาชิกของพรรค พี เอ พี ณ ตอนนั้นในปี สองพันสิบแปด ก็สนับสนุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจครับนั่นก็คือเฮงซุยเกียตให้ขึ้นมาเป็นว่าที่ผู้นำรุ่นที่สี่นะครับเฮงซุยเกียตในช่วงแรกเองนะครับก็ พร้อมที่จะรับตำแหน่งแล้วก็เริ่มฟอร์มทีมนะครับหากแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากปี สองพันสิบแปด เริ่มฟอร์มทีม สองพันสิบเก้า เฮงซุยเกียตเริ่มเข้ามารับตำแหน่งในฐานะรองนายกรัฐมนตรีแต่พอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับภายหลังจากเกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่เราเริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่าปัญหาของสิงคโปร์นะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแบบเก่ามันไม่ใช่ปัญหาที่จะใช้คนที่มีความสามารถในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการเงินการคลังเข้ามาจัดการได้เฮงซุยเกียตเองอายุก็มากแล้วด้วยนะครับเข้าสู่ยุคอายุ หกสิบ กลางๆละเพราะฉะนั้นพอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เฮงซุยเกียตเองก็ step down ลงจากตำแหน่งนะครับแล้วก็ขอ ลดฐานะตัวเองไม่เป็นผู้นำรุ่นที่สี่นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ลีเซียนลุงเนี่ยมองว่าเอ๊ะการจะตั้งผู้นำรุ่นที่สี่ของสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์จะต้องเผชิญปัญหากับแน่นอนความขัดแย้งในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นฉากใหญ่ในเวทีโลกแต่ภายในประเทศของสิงคโปร์เองนะครับความต้องการการพัฒนาโทรคมนาคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดิจิทัลยังมีอยู่แต่อีกเรื่องนึงที่จะใหญ่มากสำหรับสิงคโปร์ด้วยก็คือเรื่องของสังคม เรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของตัวตนเรื่องของจะทำยังไงให้สิงคโปร์ที่เป็น melting pot เป็นสังคมพหุนิยมเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างสง่างามและสร้างอัตลักษณ์สิงคโปร์ได้ในเวทีโลกตรงนี้กลายเป็นโจทย์สำคัญครับและในระบบประชาธิปไตยเองที่ปัจจุบันสิงคโปร์ก็ไม่ใช่คนรุ่นเดิมๆละไม่ใช่ baby boomer ไม่ใช่ Generation X ที่มีเสียง ในสังคมถูกต้องไหมครับแน่นอนคนรุ่นนั้นคนรุ่น Baby Boomer คนรุ่น Generation X เนี่ยเขาอาจจะยอมละทิ้งเสรีภาพทางการเมืองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วเชื่อฟังคำสั่งของรัฐบาลแบบซ้ายหันขวาหันเหมือนในยุคของผู้นำสามรุ่นแรก แต่ณปัจจุบันเมื่อคนที่ active ในทางการเมืองในทางเศรษฐกิจมันกลายเป็น Generation Y ตอนปลายเป็น Generation Z เป็น Generation Alpha คนเหล่านี้มีความเป็นปัจเจกมากยิ่งขึ้นคนพวกนี้ไม่ชอบให้รัฐบาลมาสั่งซ้ายหันขวาหันคนพวกนี้เข้าถึงข้อมูลและทำให้ตัวเองกลายเป็นสื่อที่จะกระจายข้อมูลได้ดังนั้นผู้นำรุ่นที่สี่มันจะไม่ใช่การชี้นิ้วแล้วบอกว่าอ่ะเอาคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำอีกต่อไป ดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะครับลีเซียนลุงผู้นำรุ่นที่สามก็ประกาศว่าเขาต้องมีระบบในการคัดเลือกตัวบุคคลที่จะเป็นผู้นำรุ่นที่สี่อย่างมีระบบและรอบคอบอย่างยิ่งเขาตั้งกรรมการ สิบเก้า คนแล้วก็เริ่มต้นให้ว่าที่ผู้นำคนใหม่เนี่ยหัดทดลองงานในรัฐสภาในการบริหารในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและมีการประเมินจากคณะกรรมการทั้ง สิบเก้า คนรวมทั้งมีการรับฟังความคิดเห็นและการประเมินจากประชาชนร่วมๆ สองแสน คนจนในที่สี่จนในที่สุดเขาได้ผู้นำรุ่นที่สี่ครับผู้นำรุ่นที่สี่คนนี้ก็คือคุณลอเรนซ์ วองนะครับซึ่งคุณลอเรนซ์ วองเนี่ย เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เอ้ยเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เอ้ยขอโทษนะครับเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นเขาเองคือนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์คนแรกที่เกิดในประเทศสิงคโปร์นะครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นลีเซียนลุงโกจกตงลีกวนยูเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดในสมัยที่สิงคโปร์เป็นอาณานิคมของอังกฤษหรือในช่วงเวลาที่สิงคโปร์ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐมาลายา แต่คนที่เกิดหลังจากที่มีการสถาปนาสหรัฐสิงคโปร์มาแล้วนี่คือผู้นำคนแรกครับลอเรนซ์ วอง ลอเรนซ์ วองคือตัวแทนของคนสิงคโปร์แบบที่เป็นคนเดินถนนเลยครับเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางพ่อเป็นพนักงานขายแม่เป็นครูโรงเรียนประถมนะครับเข้าเรียนโรงเรียนประถมใกล้บ้านนะครับแล้วก็เรียนจนจบมัธยมปลายภายในประเทศสิงคโปร์นะครับหลังจากนั้นก็แน่นอนนะครับใช้ชีวิตอยู่ในบ้านก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่เป็น government housing development ก็คือ แฟลต ของทางรัฐบาลด้วยเพราะนั้นเขารู้ดีว่าคนสิงคโปร์คิดอย่างไรเป็นอย่างไรเติบโตในสิงคโปร์แล้วเขาก็มีจุดมุ่งหมายครับอยากจะเป็นข้าราชการเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ทุนการศึกษานะครับ Public Service Commissions ไปเรียนระดับปริญญาตรีนะครับที่ University of Wisconsin Madison ในสาขาเศรษฐศาสตร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยระดับชั้นนำของโลกต่อด้วยการไปเรียน University of Michigan ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับในสาขาเศรษฐศาสตร์ประยุกต์นะครับ Applied Econ แล้วก็แน่นอนกลับมาเริ่มต้นชีวิตราชการนะครับในกระทรวงพาณิชย์และอุตสาหกรรมในกระทรวงการคลังแล้วก็ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับจนเขาไป เริ่มต้นชีวิตการเมืองอย่างในลักษณะของข้าราชการการเมืองครับ ปี สองพันห้า ได้เป็นเลขานุการส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง ซึ่งก็เพิ่งขึ้นสู่ตำแหน่งในช่วงปลายปี สองพันสี่ นะครับ ระหว่างนั้นเองนะครับเขาก็มีลาไปเรียนหนังสือนะครับ ไปเรียนบริหารรัฐกิจนะครับ Master of Public Administration ที่มหาวิทยาลัย Harvard นะครับในปี สองพันแปด ก่อนที่จะกลับมานะครับ แล้วก็รับตำแหน่งสำคัญเป็น Chief Executive Officers นะครับ หรือว่าเป็น ซี อี โอ ของ Energy Market Authorities นะครับ หลังจากนั้นพอถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวของ Lawrence Wong เนี่ยก็เริ่มต้นเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว โดยการลงสมัครสสนะครับ แล้วก็เป็นสสตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ ระหว่างที่เขาเป็นสสนะครับ พอถึงปี สองพันสิบสี่ เขาก็ได้โปรโมทเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอย่างที่ผมบอก สิงคโปร์ต้องการคนที่เข้าใจเรื่องของสังคมวัฒนธรรมเป็นผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะนั้นตำแหน่งแรกเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง Cultures Communities and Youth นะครับ ควบคู่กับ สิงคโปร์ต้องการคนที่เก่งในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโทรคมนาคม เขาเป็น Second Minister หรือรัฐมนตรีช่วยนะครับในกระทรวง Ministry of Communications and Information หลังจากนั้นพอถึงปี สองพันสิบห้า นะครับเขาก็มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาประเทศ ซึ่งแน่นอนในช่วง สองพันสิบห้า คือช่วงที่สิงคโปร์วาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาสิงคโปร์ ก็มีการทำยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวครับ ไปถึงปีที่สิงคโปร์จะครบรอบ หนึ่งร้อย ปี หรือว่า เอส จี หนึ่งร้อย เขาเองก็เป็นรัฐมนตรีที่ทำแผนนั้นในกระทรวงการพัฒนาประเทศ และในการพัฒนายุทธศาสตร์ชาติมันต้องเข้าใจเรื่องของงบประมาณครับ เพราะในห้วงเวลาเดียวกันเขาก็ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ต่อจากนั้นในช่วงโควิดครับ ผลงานที่โดดเด่นมากๆเลยในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็คือ สิงคโปร์เป็นประเทศที่แจกเงินเหมือนกับทุกประเทศครับ ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบโควิด แต่สิงคโปร์แจกเงินน้อยมาก โดยบอกว่าถ้าใครอยากได้เงินเพิ่ม คุณต้องเอาเงินที่แจกไปเรียนหนังสือ ไป upskill ไป reskill ไปพัฒนาตนเอง แล้วเอาการพัฒนาของตนเองนั้นน่ะเป็นเครื่องมือในการที่จะขอเงินช่วยเหลือเพิ่มจากรัฐบาล เพราะนั้นพอหมดโควิด สิบเก้า คนสิงคโปร์เก่งขึ้น และนี่คือผลงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่ชื่อ Lawrence Wong ครับ พอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก่อนที่คณะกรรมการทั้ง สิบเก้า คนที่เมื่อกี้ผมบอกจะลงมติด้วยคะแนน สิบห้า เสียงครับว่าเขาควรจะเป็นผู้นำรุ่นที่สี่ของประเทศสิงคโปร์ แล้วก็สอดคล้องกับการประเมินของประชาชนร่วมๆ สองแสน คนด้วย ดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง Lawrence Wong ก็เลยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สี่ของสิงคโปร์ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ